พี่บียังมาบอก ตำมักพริกสดให้แน่ตำใส่กระเทียมตีเฮ็ดน้ำจิ้ม
เสียงหายเหรอคะ
โอ้เม็ดเผาติดดัง เม็ดเผาติดดัง เม็ดเผาติดดังมามา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มามา
ฮัลโหลฮัลโหลเสียงหายมาหรือยัง
มันติดดังลูก เออเดี๋ยวเตียให้ เออ
กินมั่วไปหมด
มั่วหมดยังไงเนี่ยชอบเออ
อยู่ไปได้เหรออยู่ขับรถไม่ได้นะสติ๊ก
ปวดมากไหม
บวมแล้วมือนี่บวมแล้ว
ไปหาดิ
อยู่ซื่อๆกับมือหัก
ก็ไปงัดข้อกับร้าน
ไปงัดข้อกับบอไปงัดกับแก้ว
เออ
เพื่อนก็สิคิดว่าเพื่อนออกกำลังกายสู้มือแข็งแรง มึงออกกำลังกายทุกวันไหนแก้วน่ะ
กระดูกมันคนละ
มึงกระดูก คนละเบอร์
It's not about แข็งแรง it's about the position of the hand.
เอ้ยเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดบ่เป็นเด้
สวัสดีครับ เก่งเฮ็ดหยังก็เป็นมามาเฮ็ดกับกูมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้น เดี๋ยวลูกเอ้ย
เบิ่งแน่บักแก้วเฮ็ดนงเฮ็ดนา จับรถถอกรถไถ มึงอ่ะ
แข็งกว่าออกกำลังกายคนเรื่องบอกเลย
It's not about that, my God.
เอาอีหลี มือหักแล้วอีกแล้วบักสติกก็ได้เออกูละงึดหลาย
เที่ยวเที่ยวได้
เป็นบ้ามาก
มึงอย่าสิมาเว้า
เฮ้ยนี่นี่นี่ ไปไปไปหาแม่อังไปพี่เปียวอุ้มไปหาแม่อังไปเลย ทำงานไปแล้วนั่งเล่นอ่ะอุ้ยลุงหน่อยจะงานแล้วเนาะอ่ะ
บักแก้วสีเฮ็ดลาบเป็ดบ่นี่ สวัสดีค่ะแต่ละมือแต่ละเดเอาอีหลีเด้ น้องไม่กินหรอก
บ่เอาดอกบ่เอาดอกบ่เอาดอกลูกบ่เอาดอก
บักแก้วสีเฮ็ดลาบเป็ดบ่นี่ อาหารเยอะมากกันตี้เนี่ย
นี่กินอันนี้ให้หมดก่อนเถอะค่อยทำลูกค่อยทำ
ใจ
ไปทำบอยู่ไส
ตอนเย็น
บ่ได้อยากกินอันนี้เนาะ
นาง
กินไปอยากกินก็ต้องกิน เดี๋ยวอุ้มร้านก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวตีล้างมือ เดี๋ยวมันติดมือต้องล้างมือดิ ล้างมือนะลูก
มึงสิไปใส่ มึงสิไปบ่ได้เด้
ไม่ได้
ผู้ใด
Come with me then.
อะไรกูพูดกับอันตี้
อะไรกูต้องเอาของไปส่ง กูต้องไปบอกน้องเพราะว่าเขาส่งมาบอกกูแล้วว่าให้เอาไปส่งอีกได้กูเคลียร์งานอันเก่าออก
ออกให้เบิร์ดเดอร์มือนี่ออเดอร์นะ
ออกให้เบิร์ดโลดกูฉลาดไปปะ ไปมา
ไปไหน
ไปจับสอยดาวให้เขา กูจะได้แพ็ค
มันต้องจับ
เรื่องเข็นของเอาลูกเอา เอาเอากิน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 
นี่ไอ้สติ๊กมาทาให้เขาเห็นหน่อยค่ะมอน กำลังทาครีมรักแรกของลูกสาวเพิ่น
ไปกินกีตาร์ได้
ใส่ครีมขีตาแล่แมน
อันนี้กับมือเต็ม
ให้โชว์โชว์เต็ม อืม
นี่มือเจ็บเด้ โอเค
หนูเจ๊กลับแล้ว เดี๋ยวกูไปตำน้ำจิ้มก่อน อืม แว่นตาของไอ้สติ๊ก ของอะไรอย่าง แว่นตาลุยของลุยค่ะ
หักเมียผม
อยากเห็นนางบีแต่งตัวแซ่บๆว่าสั้น สไตล์ไหนอะคะ กลัวลูกอายเขา อืม น้องบีพี่เป็นกำลังใจให้นะคะรักครอบครัวน้องบีถึงเราไม่ได้รู้จักกันขอบคุณค่ะ เปิดกาแฟในจากกาแฟเบิดโปรแล้ว
หักเมียผม
สไตล์ให้ไอ้สติ๊กห่วง
เป็นอะไร
สไตล์แนวใดเนาะสิให้ไอ้สติ๊กห่วงน้องบีนี่
ห่วงเป็นหยัง
หึง
หึง
อืม
มึงหึงกู กูหึงมึง
อืม
หึงอะไร
Someone asked want me dress that how can you be jealous of other people like you feel like you not want me to go out or something like that.
บ่เป็นหยัง บ่ต้องใส่เสื้อผ้าไปได้
เอาสไตล์นั่นเลยบ่ ปฏิโพธดอก
แซ่บบ่ เป็นหยังมึงบ่กินฮอทดอกเมื่อวานเด้
บ่อยากกิน
ไลฟ์สดเสร็จแล้วปุ๊บมึงไปนอนจั่งซี้
เออ
มึงบอกสิกินฮอทดอก
เปียจากอาขอช้อนหน่อย
นางบีบ่กินฮอทดอกสามวันแล้ว
มันบ่แซ่บ
มึงเบื่อบ่
เบื่อ
เบื่อฮอทดอก สวัสดีครับทุกคนเด้อ
ไอสติ๊กคือเป๊ะตลอด
หืม
เป๊ะมากมึงอ่ะ
เป็นอะไรเป็ด
Perfect
เป็นหยัง อ๋อ ขอบคุณให้กุหลาบแดงเด้อ Hello ไอ ซี ที สวัสดีครับ
อะไร
มื้อนี้กูสิซื้อกุหลาบแดงให้มึงเด้อ กูสิซื้อ
กุหลาบแดงอยู่ใส่
ดอกบัว
ดอกบัวยัง
ให้เมีย
บ่ต้องพุ่นในสระกูเต็มเลยดอกบัว
You remember before when I bought the flower for you the first time?
เออ
เธออะไรกูซื้อดอกไม้ให้มึง
เออ
มึงชอบบ่เป็นหยัง
บัว บ่ดี
เป็นหยังบ่ดี หืม มันเป็นอะไร
มึงซื้อดอกไม้ยังให้กูซื้อดอกบัวถวายกู
I love you. Love you เด้อ มึงอิจฉา โอ้ โอ้ อย่าอิจฉา
แอนตี้มันว่าอะไร เกี่ยวเข่าเสร็จแล้ว นางบีมีสาวมาขอผัวเจ้า ใส่ ผู้ใดนะมาขอเขาขอว่าจังได